สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พี่ตุงตุงเนตุงตุง Channel นะคะ พี่น้องมื้อนี้พี่ตุงตุง สีมาเอิ้นโอป้าเว้านำโอป้าภาษาอีสานนะคะ เอิ้นโอป้าภาษาอีสานเอิ้นโอป้ามากินข้าว มันสิเป็นจังไดฟังเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเราสิเว้าอีสานเป็นบ่ พี่ตุงตุงสิเอิ้นเรามากินข้าวเราสิสอนเราเว้าอีสาน ก่อนสิเอิ้นโอป้ามากินข้าวเดี๋ยวพี่ตุงตุงก็ขอฝากช่องพี่ตุงตุงไว้กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้พี่ตุงตุงนำแหน่เด้อค่ะ ช่องตุงตุง Channel หญิงไทยสะใภ้เกาค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวมื้อนี้พี่ตุงตุงมีเตรียมอาหารก่อนสิเอิ้นเพิ่นมากินข้าวเดี๋ยวมีอหย่างมาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ ไก่ทอดหาดใหญ่พี่ตุงตุงซื้อมาแล้วก็ โอป้าแกชอบมาก แฟนพี่ตุงตุงชอบมากไก่ทอดแต่พี่ตุงตุงก็สั่ง ข้าวผัดเนื้อน้ำมันหอย อร่อยคะเดี๋ยวพี่ตุงตุงจะ เอาออกนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะเห็นไหมคะเห็นไหม เจ้านี้ร้านนี้อร่อยมากนะคะผัดเนื้อน้ำมันหอยเจ้านี้อร่อยมากนะคะ วันนี้งดกิน ส้มตำ อึ๊บ มันตกปลิวไป ปลิวไปปลิวไป โอเค เอาไว้นี่ น่ากินไหมคะ เห็นไหมน่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยแล้วก็ ไก่ทอดหาดใหญ่ โอเคมา พี่ตุ้งตึงสิลอง เอิ้นโอปามากินข้าวเบิ่งเพิ่นสิกิน <laughs> เพิ่นสิว่าจังไดเดี๋ยว ฟังนะคะเนาะฟังนะ เซอร์ไพรส์เพิ่น เพิ่นโทรมา2สาย3สายตัวนี่พี่ตุ้งตุ้งข้าวออกไปซื้อ อาหาร กินถ่า กินถ่าเนาะค่ะโอ้ย กรอบ เป็นหยังอยู่เนาะน้องมารับสายเนาะแบบ
What?
ฮันนี่
Oh, you already wake up?
Yes. 배고 파.
No people.
배고파. 밥 먹었어?
어, 먹었어.
ฮันนี่ มากินข้าว เอ้ย What are you doing? Huh? Huh?
I already eat. Already eat fruit.
เบบุล่ะ
Fruit and
อืมว่าสิเอิ้นมากินข้าวอันนี้
yes. Like cola,
This me and chicken, you like chicken, I know.
Coke. Okay. You eat.
Honey,
Later talk.
I teaching you. You speak อีสาน You นี่ this is called กินข้าว
กินข้าว
กับผัดเนื้อน้ำมันหอย
ข้าว I don't know.
<laughs> ผัดเนื้อเอา slowly slowly sorry ผัดเนื้อ อันนี้ speak
ผัดเนื้อ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
โอเค good และไก่ทอด fried chicken
เป็ดไก่ทอดเป็ดไก่ท้อด
โอ กินข้าวกับคนสวย กินข้าวกับคนสวย
I swimming crazy. Okay.
ฮะ
Later talk. I'm
เอา you busy now office พี่น้องเราอาย แม่พี่น้องคอยสิกิน กินละบาดเนี่ยอ่ะกินมึงกินคักๆละบาดนี้คอยมันกินเล่นๆคอยหิวข้าวจักแม่นจักโมงเลยสิเที่ยงแล้วเขาเศร้าคอยนี่โอ้ยพี่ตุ้งตุงนอนบ่หลับเนาะค่ะเอาหันมาเว้าเรื่องพี่ตุ้งตุงเมื่อคืนนี่พี่ตุ้งตุงนอนบ่หลับเบิดคืนเป็นหยังจังนอนบ่หลับวะติมันมีสาเหตุ เพราะว่ามีป้าคนหนึ่งน่ะ อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่พี่คนนั้นเจ๊คนนั้นน่ะเขาเมื่อเวลาเพิ่นสิปิดช่องข่อยบ่บุพี่น้องข่อยก็อยากเว้าข่อยนอนบ่หลับข่อยเกิดมาห้อมข่อย40 ปีไปแห้งแล้วข่อยเพิ่งจะได้ยินเกิดมาพ่อแม่ข่อยก็ตายนี่จากข่อยเบิดแล้วเพิ่นก็ยังบ่ <laughs> เว้าจังแนวนี้ให้ข่อยฟังจักเทื่อเด้พี่น้องเพิ่นได้ยินเขาเจ้าว่านี่ก็วันที่29ละ30แล้วจังหน่อยหวยก็ออกเนาะนี่ล่ะเว้าเรื่องลอตเตอรี่นี่ล่ะมีอันรู้จักกับพี่คนหนึ่งเพิ่นอยู่คลินิกเพิ่นเป็นคนอีสานคนทางบุรีรัมย์ทางศรีสะเกษพุ่นเพิ่นว่าน้องๆจังได๋ล่ะจังไปจังให้ไฟใหม่ไปดื้อถามพี่ตุงตุงจังซั่นพี่ตุงตุงก็ไปนั่งอยู่ไปเล่นน้ำหมู่ไปคลินิกน้องๆรู้จักคนเคยเห็นคนรู้จักคนไม่มีผมไหมผมว่าอ้าวมันมีผมแบบยังไงคนนั้นสิบ่มีผมพี่ตุงตุงก็ว่าไม่ใช่ผมไอ้นั่นน่ะผมของน้องอ่ะไม่มีโล้นเลยนะไม่มีตั้งแต่เกิดมาน่ะไม่มี พี่จะเอาไปทำเอาหวยแม่นมากคนหนึ่งทำได้3 รอบแกว่าอย่างเงี้ย ฮะเราก็ตกใจเฮ้ยพี่มันมีด้วยเหรอคนเกิดมาน้องสาวน่ะไม่มีผมพี่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ พี่ก็ตรงก็ถามแก มีนี่พี่นี่ไปเอามาแล้วได้รอบละแสนรอบที่แล้วเนี่ยพี่ก็ได้60,000คนหนึ่งอะทำได้ตั้ง3 ครั้งเนี่ยแกว่าอย่างนี้อุ้ยเราก็มานึกถึง อาเจ๊คนนั้นอะ แกเที่ยวมาเล่นด้วยกับพี่ตุงตุงเวลากินส้มตำอะ แกไม่มีผมเอาแกไม่มีคุณน้องสาวเขาอะ ไม่มีผม โล้น โล้นเลยน้องสาวเขาน่ะจิมมี่เขานะคะ น้องสาวเขาโล้นจริงๆเราก็บอกก็เอ้าก็คนที่เขาโล้น หนูห้องหนูตอนนี้ไง เขามาเที่ยวหาหนูน่ะเขาไม่มี งามสวยเหมือนของเด็กเลยบอกแกโอ๊ยแกว่าอย่างเงี้ย ให้เลยพาพี่ไปเจอเขา พี่จะพาเขาไปทำ แม่นมากพี่น้องไปอีหลีกับพาเพิ่นมาพอกันมาห้องพี่ตุงตุงเนี่ยสาธุพี่ตุงตุงบ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลี เขาเจ้ามันมีแนวนี้อีหลีพี่น้อง บ่ได้เอามาเว้าเล่นแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเอามาลง YouTube มาเว้าเล่นเด้พี่น้อง มาเขาเจ้าก็มา เว้าเรามาถามเรา เขาก็เอาให้เขาเจ้าเบิ่ง มันก็บ่มีอีหลี จำบ่หนำเราบอกว่าจะพี่จะพูดแบบไม่อายนะอาเจคนนั้นน่ะคนเบตง แล้วพี่ก็มีไฟอยู่ตรง น้องอีกอยู่ตรงโอ้ยข่อยกระดากปากเลยคันสิเว้าอยู่อัน นั่นล่ะละว่า จนขึ้นแต่ตรงนั้นน่ะ เม็ดไฟน่ะเป็นผมมีผมยาว2 เส้นดำ เล่าว่าอุ้ยเขาเจ้าจูบใส่เจ้าเจ้าเขาเจ้าให้เงินเล่าเขาเจ้าจ้างเราไป ถ้าหวยออกเขาเจ้า ถูกเจ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อหนังได้เงินหลายเขาเจ้าสิให้เราอีก เขาเจ้ามาหับเอาเราไปเมื่อวานเนี่ยออก2 ทุ่ม จากชลบุรีตรงดิ่งไป บุรีรัมย์ ไปทำเลขพี่น้อง ข่อยนอนบ่หลับข่อยเป็นห่วงเราเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดจังได ไปเฮ็ดไปลงคาถาอาคมหรือไปเฮ็ดจังไดอีหยังจังได โอ้ยนอนก็บ่หลับคิดนำเราสิเอาไปกันไปเฮ็ดจังไดหยังจังได เราก็ว่าโทรมาอยู่เราก็โทรมาบอกพี่ตุงๆอยู่ว่าบ่ต้องห่วงเด้อ พี่ ไปง่ายๆเพิ่นบอกเพิ่นผู้เอาแล้วไปนั่น ผู้นี้เขาเจ้าเลี้ยงเลี้ยเกียริมให้เงินให้ค้ำเขาเจ้าไปกัน4-5 คน เขาเจ้าเอาฟอร์จูเนอร์ผู้นี้ไป พี่ตุงๆบอกค่ะไปนำเขาเจ้า นี่ล่ะเฮ็ดมื้อนี้เด้ตอนนี้พี่ตุงๆเว้านี่มื้อนี้ วันที่29ตอนใกล้เกือบเที่ยงอะตอนนี้ เดือนกรกฎาคม มื้อนี้ดีบ่ดีณเวลานี้น่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีอยู่กระไดเด้ค่ะอยู่เพราะว่าผู้เอาไปนั่นบอกเมื่อวานถามเพิ่น ว่าสิเฮ็ด อันสิอันทำพิธีสวดประมาณ5 โมงเช้าว่าซั่น เฮ็ดแล้วก็สิพาเพิ่นกลับมาเอามาส่งว่าซั่นอุ้ย เว้ามากขนลุก เป็นตรงก็นอนมารับเปิดไฟนอน เปิดไฟนอน คิดโอ้ยเฮาสิเฮ็ดจังไดวะอยู่ผู้เดียว คิดไปคิดมาเอ้ย มันมีครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตนี่ที่ได้รับได้รู้ได้เห็นกับหูได้ดูกับตาได้ฟังเนี่ยบ่แม่นว่าฟังผู้อื่นเว้ามาอิหยังมาเด้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจสิบันทึก วิดีโอไว้ สิเอาลง YouTube ให้เพื่อน YouTube ให้หมู่ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นได้ฮู้นำหยังนำคันมันแม่นอีหลีมีอีหลีก็แสดงว่าแม่นอีหลีบ่เชื่อบ่ลบหลู่บ่เชื่ออย่าลบหลู่แม่นอีหลีค่ะ มื้อนี้ล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็สิมานอนมาอาศัยอยู่นำผีตุงๆเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดอีหลีเพราะว่าทางพุ่นทาง อันบุรีรัมย์ทางศรีสะเกษก็ฮู้อยู่ว่าเขาเจ้าอันนั้น ทางสุรินทร์ เขาเจ้าแม่นเขาเจ้าขัง เนาะค่ะเนาะ ตุงๆกันนอนบ่หลับเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ส่งหลงเสียงเหลียง มันนอนบ่อิ่ม อ้าว ไปซื้อไก่ทอด หาดใหญ่เลยค่ะ นัวนัวแซ่บแซ่บเป็นซื้อข้อไก่ทอด นี่แหละค่ะก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังมันอดบ่ได้มันเป็นเรื่องจริงค่ะนะมันเงินหลาย ในเรื่องในเล่าของเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าก็มาเอาเล่าเขาเจ้าก็เอาชื่อพวกมาไล่ เขาเจ้าก็ของเขาเจ้ามาขออนุญาตเล่าในหมวกเล่าหมวกสามีเล่า ที่เพิ่น เสียตัวไปแล้ว ที่เพิ่นไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เป็นนายทหารใหญ่เพิ่นก็เป็นเมียนายทหารเป็นคุณนายเนี่ยแต่ว่า สามีเพิ่นขึ้นสวรรค์ไปแล้วลูกชายสองคนก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเพิ่นบ่มีผู้ใด เพิ่นก็ไปเรื่อย เพิ่นก็ร่ำก็รวยบ่อึดเงินอึดคำเพิ่นก็ขับรถมาเล่นมาหยังเพิ่นก็ไปเรื่อยอ้ายน้องเพิ่นก็ อยู่เบตงอยู่หยังก็หลายพี่น้องเพิ่นแต่ว่า เฮือนเพิ่นบ้านเพิ่นเนี่ยอยู่บ้านหนองผักกูดอยู่นั่นน่ะบ้านที่พี่ตุ้งไปถ่ายคลิปมาค่ะ อยู่ใกล้บ้านน้องชายใช่ เมื่อพี่ตุ้งก็ไปถ่ายคลิปบ้านเรา เขาจะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาเอามาไหว้ผัวเราเอามาไหว้เจ้าที่เจ้าทานห้องเอามาเซิร์นเราไป เอามาเซิร์นเว้าง่ายๆคือพี่น้องพี่ตุ้งว่าเซิร์นอันนั้นเล่านั่นล่ะ เซิร์น น้องสาวเราหยังเล่าเราไปโอ้ย <laughs> เหงามา ก็เงิดก็บ่ อยากเชื่อนั่นแหละจังว่ามันนอนบ่หลับ ฝนกระทบฟ้ากระแปบห้องหึมหึมหึมพายุ มันขึ้นนี่สองสุ่มเขาเจ้าเอาเหล้าขึ้นรถไปใจไป มื้อเช้านี่พี่จงนอนบ่หลับตื่นขึ้นมา6 โมงเช้าโทรวิดีโอคอลโทรทางเฟซหาเรา สบายดีไหมถึงแล้วบ่ถามเพิ่นแล้วว่าบ่ต้องห่วงถึงแล้วกำลังถึงก็เลยบ่อยากรบกวนเขาเจ้ากำลังสิหยิบขันหาหยิบใบตองใบกล้วยใบหยังเฮ็ดธูปเทียนขันหาเขาเจ้าเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมอิหยังล่ะจะเฮ็ดพิธีของเขาเจ้านั้นโอ้ยพี่น้องเว้ามาก <coughs> นี่ล่ะจังว่าอยากเว้าสู่ฟังเว้าหลายก็บ่ได้เด้ค่ะเรื่องของม่วนนี้เนาะ มันเป็นแนวเฮาจะมาเว้าเล่นเว้า ไปทั่วทีปทั่วแดนแต่ว่าพี่ตุงตุงก็อยากเว้าสู่ฟังมันอดบ่ไหวอีหลีค่ะมันอดบ่ไหวอีหลีมันอยากเว้า เพราะว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ นี่ล่ะแต่ว่าเขาเจ้าได้มาเนี่ยเขาเจ้าก็สิบ่บอกไผเขาเจ้าก็สิเป็นความลับคันออกมามันแม่นมันถูกมันหยังเป็นจังใดอิหยังจังใดคลิปหน้าเด้อค่ะพี่ตุงตุงบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ คลิปหน้าพี่ตุงตุงน่ะ สิเอามาเว้าให้ฟังและสิเปิดเผย ชื่อเพิ่นนำพร้อมผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังนั่นเพิ่นต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน คันเพิ่นอนุญาตก็จังสิเอ่ยชื่อเพิ่นได้หยังเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยคันซั่นพี่ตุงตุงโอ้ยเว้าไปหลายแล้วมันยาวเนาะมันหลอกของม่วนนี่ก็เว้าส่ำนี่ล่ะเอาพอสังเขปเนาะค่ะเนาะเอาพออันได้ฟังได้ฮู้ได้หยังกันอันจักหน่อยก็สิออกไปหาซื้อลอตเตอรี่ พี่ตุงตุงก็ได้ แล้วเจอดวงดีนำเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนนะค่ะแล้วพี่ตุงตุง สิกินไก่ทอดหาดใหญ่สงขลาแล้วก็ ผัด ข้าวน้ำมันหอยแซ่บๆก่อนสิแห้งกระดูกเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ อันยอง